พี่โก้ถ้าดูโดยรวมแล้วนะตัวเลขที่ออกมาไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวแล้วก็ทำให้ไม่ต้องไปช็อกไม่ต้องเซอร์ไพรส์เพราะไม่เกิน20และก็ไม่ทะลุไปจนถึง30นะได้มาที่19อยู่ในกลุ่มนี้ถ้ามองเฉพาะมิตินี้อย่างเดียวก็ถือว่านะ
ถือว่า
ไม่โอเคแล้วไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เป็นภาระอะไรในการที่จะต้องไปแข่งขันกับคู่แข่ง
โอเค
ในกลุ่มประเทศเดียวกันแต่ทีนี้มันอยู่ที่รายละเอียดผมเห็นคุณไหมศิริกัญญาตันสกุล
อืม
ก็ออกมาพูดถึงตัวเลข 19% ว่าอยู่ในระดับที่แม่ก็ถือว่าอันหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดี
อืม
นะแต่ก็แม้ว่า 19 จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะแต่สิ่งที่น่ากังวลต่อไปคือเงื่อนไขต่างๆที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผย
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูในรายละเอียดตรงนี้แล้วก็คุณไหมศิริกัญญาก็ยังพูดถึงอย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะไม่ใช่จะลดแล้วก็นำเข้ากี่ล้านตันต่อปีก็ได้นะก็ควรที่จะต้องนะเข้ามาโดยที่นะกำหนดว่าจะเข้ามาในช่วงไหนอย่างไรอย่างที่พี่โก้บอกไปเมื่อสักครู่
อืมอืมอืม
แล้วก็ที่กังวลอีกอันหนึ่งก็คือสินค้าเกษตรอื่นๆเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเนื้อหมูเนื้อไก่หรือเนื้อวัวที่มีความอ่อนไหวนะถ้าจะมีการเปิดตลาดทั้งหมดให้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็เรื่องการเยียวยา
ครับ คือแต่ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเข้าสภานะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคุณพิชัยก็ต้องมาอธิบายในสภาล่ะคือก่อนหน้าจะเข้าสภาคงต้องแถลงให้ประชาชนทราบก่อนเนี่ยว่าอะไรยังไงแล้วต้องมาฟังแสดงตามกฎหมายไทยเนี่ยนะ178นะผมจำไม่ผิดเนี่ยต้องสอบถามความคิดเห็นภาค
นี่ไง ถูกต้อง 178 ครับ ครับ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะว่าจะเยียวยาอะไรเขายังไง
ครับ ฮะ
เพราะแล้วมันก็ในส่วนขั้นตอนของเรามันก็ยังมีอยู่นะฮะ
ครับ แต่เบื้องต้นก็ถือว่าเอาละ ก็ไม่ถึงขั้นกับขี้เหร่และก็ไม่ถึงขั้นกับ ดีที่สุดแต่ก็อยู่ตรงกลางๆแต่พี่โก้ผมฟังพี่โก้ก่อนเข้ารายการแล้วก็ตัวเลขดีออกซะขนาดนี้แล้วทำไมตลาดหุ้นไม่ตอบรับเลยพี่โก้
ครับ แปลกเหมือนกันนะตอนแรกนี่ก็คือเมื่อวานเนี่ยมันปิด รอดูข่าวใช่ไหมฮะมันก็ปิดลบไปนิดหน่อย
ครับ
1.79 ไปอยู่ 1,242.35 อันนี้ก่อน 10 โมงเนี่ยข่าวมันเข้ามาแล้วว่าเราโดน
ครับ
19% ทันทีที่ตลาดเปิดมันก็ดึงกระชากขึ้นไป <coughs> ทำไฮสูงสุดเนี่ยนะ 1,255.39
โอ้ ทะลุไปแล้ว
ก็ขึ้นไปทะลุ 1,250 ไป 55 เลย
ครับ
แต่พอปลายตลาดภาคเช้ามันมีแรงขายเทออกมา ขายไปขายมานี่กลายเป็นปิดภาคเช้าติดลบไป 5.20 จุดนะไปอยู่ 1,237.15
50เอา โอ้โหหลุดพรวดจาก55มานะพี่โก้นะ
หลุดจาก 42 สิของเมื่อวานแต่ว่าอย่างที่ว่าตอนแรกเนี่ยมันพุ่งขึ้นไป นะไปถึง 55 แล้วก็พอตอนหลังจากนั้นมันก็
55 ครับ
ค่อยๆโดนแรงเทขายออกมาก็
อืม
ปิดลบไป 5.20 จุดก็ไปอยู่ 1,237.15 แล้วก็ค่าเงินบาทก็อ่อนค่า คือดอลลาร์กลับมาแข็งค่านะฮะก็ดอลลาร์ไป
อืม
บาทนี้ไปอยู่ 32.75 บาท นะฮะ
ครับอ่า
แต่ความจริงเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ตลาดเงินตลาดทุนและความปั่นป่วนของคุณพี่ทรัมป์เนี่ยมันยังมีอีกหลายดอกนะ
อืม
เพราะว่าจู่ๆแกก็ไปดูท่าทางเนี่ยแกจะเล่นงานรัสเซียหนักแล้วก็ใครไปคบหาสมาคมกับ
โอ้โห คู่ค้ารัสเซียก็จะเจอ
โดยเฉพาะถ้าใครไปซื้อพลังงานเนี่ยก็โดนซัดอย่างอินเดียก็โดนซัดเข้าไปหนักเลย
อินเดีย อ่า อืม
นะฮะแล้วก็เมื่อเช้าก็ขึ้นแคนาดาไปที่ 35% จากเดิม 25 นะขึ้นไป 35 เลย
นั่นเพื่อนบ้านเลยนะรัฐที่เท่าไหร่อ่ะนะ
ฮะแล้วก็เม็กซิโกนี่ก็ยังไม่ตกลง pause ไป 90 วันคล้ายๆจีนแล้วก็กำลังบีบจีนอยู่ว่าไม่ให้ซื้อ
อืม
พลังงานจากทางรัสเซียนะฮะ
ครับ
ก็ยังบีบต่อไปสวิตนี่โดน 39 อ่ะ
อืม
ก็แปลก แล้วก็มีมาตรการขึ้นภาษี นำเข้าทองแดง 50%
ครับ
นะฮะก็แกก็บ้าๆบอๆทั้งแกไปตามภาษาเนี่ย
ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลัก
แต่ถ้าสรุปแล้วเนี่ยทรัมป์นี่มันเก่งมาก
อืม
มันเอาภาษีมาขู่เนี่ยแล้วมันก็ตั้งตอนแรกแพงๆแล้วก็เรียกกวักมือมาเจรจา
ได้ผล
ได้ผลนะแล้วทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่ากูชนะหมดเลย
ครับ โอ้
เพราะว่าทุกคนได้ลดหมดเลยอ่ะ
ได้ลดหมดนะแสดงว่าดีใจว่าเนี่ยเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทั้งๆที่
แล้วก็คิดว่าเป็นฝีมือของตัวเองที่เจรจาต่อรองเหมือนทีมไทยแลนด์อ่ะ
อ่า ก็ ต้องขอบคุณเขาด้วยอีกต่างหากขอบคุณขอบคุณและก็ขอบคุณนะทั้งๆที่เรียกไปตบหัวเรียบร้อยแล้ว
คือกลายเป็นทั้งโลกเนี่ยแบบ รู้สึกดีอ่ะว่าแบบอุ้ยฉันเก่งฉันสามารถเจรจา
เออก็ เอ อ
กับอีทรัมป์จนสามารถลดภาษีได้
โอ้ย ทั้งที่เรียกไปดมก้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
คือไปคิดว่าตัวเองกำไรไงเพราะว่าเดิมเหมือน
อ่า อ่า
โดนตั้งโอ้โห 39 40
อืม ก็เขาตั้งไว้นี่
ตอนนี้เขาลดลงมาเหลือ 19เฮ้ยกูกำไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า ก็ไม่ต่างจากที่ไปซื้อของไอ้ที่เขาเลหลังอะนะราคาตั้ง
ใช่
3,500 โอ้ลดเหลือหัวภาพ 40%นะฮะ เขาตั้งราคาไว้สูงเองหรือเปล่าพี่โก้
ก็คล้ายๆอย่างนั้น
<laughs> แต่ทีนี้ผมเห็นคุณศิริกัญญาแสดงความเห็นอยู่นิดหนึ่งว่าก็ไม่แน่นะในเมื่อมันเกิดขึ้นนะฮะ ตัวเลขเนี่ยได้มาจากปัญหาชายแดนที่มันสามารถเจรจากันได้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้าเกิดตูมตาม
มันยิงกันอีก
เขาจะทำไปเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปเรียกต่อรองภาษีใหม่ไหมเนี่ยพี่โก้ ไม่น่านะ
ไม่น่านะ
เพราะถ้าสมมุติว่า
ก็อาจจะมาขู่ถ้าเกิดรบกันหนักนะ แต่ถ้าแบบประปรายประปรายยังคงไม่มั้ง
คือ ก็ถ้าปราบปรายคงไม่แต่ถ้าเสร็จแล้วถ้าจะมีอะไรตูมตามตูมตามอีกรอบก็อาจจะถูกนำไปเป็นประเด็น
อืม
นะครับเพราะตอนนี้ถือว่าตุนไปเยอะนะเนี่ยโดยเฉพาะ กรณีของ อะไรนะพี่โก้อินเดียกับ ศรีลังกานะฮะนั่นก็ผลงานที่เห็นชัดลบกันโอ้ใช้เครื่องบินทางอากาศกันสูญเสียมหาศาลนะของเรานะก็ถือว่าเป็นอีกแต้มหนึ่งของทรัมป์ถ้าเดือนตุลาคมจะต้องมีใครเป็นคนเสนอชื่อ
อืมอืม อืม อืม
โดนัลด์ทรัมป์เข้ารับการพิจารณาโนเบลสาขาสันติภาพ
อืม
นะประเทศไทยคงไม่ชิงเสนอมาพี่โก้
<chuckles>
นะ
แล้วอย่าไปไอ้นั่นเลย <chuckles>
ก็ถือว่า เป็นอะไรที่นะในท่ามกลางวิกฤตก็เลยมีโอกาสที่เกิดขึ้นนะจากปมปัญหาของกระทบกระทั่งข้อพิพาทแล้วก็มันมาส่งผลดีอีกด้านหนึ่งตัวเลข 19% ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราเองแล้วก็หลายๆคนก็คิดว่ามันไม่น่าจะมาถึงจุดนี้แต่ก็ได้อยู่ที่ตัวเลขตรงนี้ก็ถือว่าเป็น มันจริงๆอย่าใช้คำว่าอานิสงส์ก็ไม่ใช่เพราะมันสูญเสียเลือดเนื้อและชีวิต
อืม ก็อย่างที่ว่าเราแลกมาด้วยชีวิตอะถ้าคิดในมุมหนึ่งอะอืมอืม
มากมายซึ่งก็ แลกมาด้วยชีวิต ทั้งเลือดเนื้อและชีวิตแต่คุณกรณ์จาติกวณิชบอกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปสรุปเอาไปด้านใดด้านหนึ่งว่าเพราะความขยันขันแข็งความสามารถนะความสำเร็จของท่านนะส่วนหนึ่งแหละแต่จะมาเคลมว่าเป็นผลจากตรงนั้นทั้งหมดก็คงจะไม่
ครับ
เป็นความยุติธรรมสำหรับนะปัญหาที่เกิดขึ้นและมีการสูญเสียกันไปจำนวนมาก